สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรามาสำรวจโครงงานเรื่อง รำลึกวันวานจากเมืองด่านนอกสู่เมืองใหญ่ค่ะ ที่บ้าน
ห้องหลังใหญ่ค่ะ
ช่องหลังใหญ่ ค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ พวกเรามีความสนใจในเรื่องเมืองด่านนอก เลยจะขอรบกวนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ขอเจริญพร นักเรียนโรงเรียนบัวใหญ่ วันนี้พระอาจารย์ก็ดีใจที่นักเรียนมีความสนใจเกี่ยวกับเมืองด่านนอก แต่พระอาจารย์ก็เพิ่งมาอยู่ได้สองปี เมืองด่านนอกนี่เป็นเมืองที่เกิดขึ้นมายาวนาน ฉะนั้นพระอาจารย์จึงอยากจะแนะนำให้นักเรียน ได้ไปพบกับปราชญ์ชาวบ้าน ก็จะมี คุณลุง เลิศชำนินอกซึ่งเป็นคนที่ มีอายุมากหรือว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้าน แล้วก็มี คุณพ่อแสวงโตนน้ำขาว และก็มีคุณแม่สายทองคิดเห็น ที่จะให้ข้อมูลกับนักเรียนเกี่ยวกับเมืองด่านนอกได้ดี ฉะนั้นก็พระอาจารย์จึงขอแนะนำให้นักเรียนไปพบกับปราชญ์ชาวบ้าน ได้เป็นลำดับต่อไปขอเจริญพร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้ครับหนู
หนูมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องเมืองด่านนอก ก็เลยอยากจะขอสอบถามคุณตาเท่าที่คุณตาทราบคร่าวๆค่ะ
จะจำได้อยู่ เมืองด่านนอก นี่เป็น ด่าน มันมี ลักด่านสำคัญอยู่ที่ตรงนั้นแหละด่านหนึ่งมันมีติดป้ายอยู่ แล้วก็
ฮัลโหล
คือด่านนอกนี่ก็ว่าคุณกุจอก
ว่า เบอร์อะไร
กำจร
ฮะศูนย์แปดสองนี่
บ้านแกหลังใหญ่นั่นแหละนะ
แต่ก่อนเขาเขาเรียกขุนเรียกขุน
ศูนย์แปด
เออ
สอง
จะประโยชน์อะไรก็เรียก
คุณกุจอก
ศูนย์
ขุนนี่
กำจร
สี่
แล้ว
ขุน
หนึ่ง
ก็
ขุนโจกกำจร
ปู่ผมนี่ก็ คุณวิชิตจำนง
หก สี่ หนึ่ง
ตำบลกุจอกคือกันนี่
สี่โอเคเดี๋ยวแม่โทรกลับเลย
ที่นี่ก็ อาผมคนอยู่ใกล้ๆบ้านติดกันกับผมนี่กัน
เออ
อาผม อ่า ตาอีก นายดาบนาค
มาเด็กบัญชีเลย
เป็นนายดาบนาคเป็นคุณเป็นกำนัน แล้วก็มา นี่แต่คุณนี่ กุจอกนี่ มาดูแค่นี้แหละครับ แล้วก็มี
เอ่อ
พ่อผมแหละคนไทยข้อมูลไว้พ่อผมก็เป็นครู เป็นครู ก็เลยมาให้ข้อมูลเราแกก็เล่าเรื่องด่านนอกคือกัน
บริเวณต้นมะขามใหญ่นี้อดีตเคยเป็นที่ตั้งที่ทำการด่านในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ ณ บ้านทองหลางใหญ่ ตำบลโนนประดู่ จังหวัดนครราชสีมา
ตาคะหนูอยากจะสอบถามต้นมะขามต้นนี้ว่ามีความเป็นมาอย่างไรคะ
มัน เป็นต้นเก่าต้นแก่มันเป็นโรงพักเก่าแต่ก่อนอำเภอบัวใหญ่ ใหญ่จากนี้ไปอยู่บัวใหญ่ ต้นตัวมัน อยู่ท้องหลางใหญ่นี่นะครับ เป็นโรงพักเก่า จับหนักโทษหนักอะไรมาเขาก็มาใส่
อืม
สวนใส่ไอ้แหวนวางจำนั่นเก่า
อืม ครับ
สวัสดีค่ะ คุณตาคะอยากจะสอบถามว่าบริเวณแห่งนี้มีความสำคัญอย่างไรเกี่ยวกับเมืองด่านนอกคะ
มันเป็นมันเป็นเขตหลักกิโลครับแต่ก่อนมัน แถว พี่ไม้ แถวบุกแดงปะไทยบุนี่มาลงขัดเลือกทหารกันนี่หมดทีนี้มันลักกิโลเขาก็ฝังตามถนนเรื่อยไปนี่กิโลหนึ่งก็ลักหนึ่งกิโลหนึ่งก็ลักหนึ่งจะ
สำรวจพื้นที่ประกอบการศึกษา โครงงานรำลึกวันวานจากเมืองด่านนอกสู่เมืองบัวใหญ่ บ้านทองหลางน้อย ตำบลดอนตาหนิน จังหวัดนครราชสีมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณตาคะหนูอยากทราบว่าตรงนี้เป็นที่ตั้งของอะไรมาก่อนคะ
เป็นที่ตั้งโรงโรงที่ขายขายของ แล้วก็มีโรงสี โรงสีข้าว โรงสีสีข้าวสมัยก่อนนะ นี่แหละ
ตาคะสถานที่ตรงนี้เมื่อก่อนเคยเป็น เอ่อ
สถานที่ ต้มต้มเหล้าด่านนอก อำเภอด่านนอก นี่ สถานที่ต้มเหล้าอำเภอด่านนอก สมัยก่อน นะ นี่เลยตรงนี้เลย มันนานแล้วร้อยกว่าปีแล้ว
ตาค่ะ บริเวณนี้ใช่ที่ตั้งโรงสีของเมืองด่านนอกไหมคะ
ใช่ครับนะ
คุณตาคะ ในสมัยเอ่อเมืองด่านนอกที่ตั้งบริเวณนี้เป็นที่ตั้งของชุมชนชาวจีนใช่ไหมคะ
ใช่อ่า ได้เป็นเมืองด่านนอกเป็นที่ตั้งชุมชนชาวจีนมี ลานตึกของแถวอยู่แถวนี้แหละนี่นี่ตั้งแต่นู้นมานี่ ที่นี่เป็นที่ว่าการอำเภอแถวนี้ เป็นที่ว่าการอำเภอด่านนอกแล้วมีห้องขังมีอะไรอยู่นี่หมดแหละสมัยก่อน นั่นแหละ